สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆเดิมๆโรงงานเลยครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเครื่องดีมากๆ สมบูรณ์มากๆครับ Toyota Soluna รถพร้อมใช้ได้เลยครับบอดี้เดิมบาง เครื่องดีเกียร์ดีครับ เครื่องไม่ไอไม่พ่นไม่ควัน ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนครับ เครื่องสดๆ สมบูรณ์ ช่วงล่างดี โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้นะครับ สีสันภายนอก 90% ได้ครับ ไม่แตกร้าวไม่ผุ รถไม่มีประวัติชนหนักมาก่อน สภาพดีเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีครับ เป็นรถบ้านมือสองแท้ๆนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ยางยังดีทั้ง 4 เส้นครับ ยางปียังใหม่ดอกหนาๆใช้กันได้อีกยาว ภายนอกสวยเงางาม ภายในก็สะอาดไม่แพ้กันครับ สะอาดไม่เปื้อน ระบบแอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงซีดีมีฟัง วิทยุซีดีใช้งานได้ปกติ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลย ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีต่อให้ยันปีหน้าครับ ยันปี 68 ใช้กันอีกยาวๆ พร้อมใช้ได้เลยครับ ซื้อไปใช้ได้เลย วิ่งทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ดีกว่าขี่มอไซค์ครับ ถูกกว่ามอไซค์บางรุ่นอีกนะครับคันนี้ ห้องเครื่องสะอาดคันหน้าเดิมๆบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยครับ ส่งให้ถึงบ้านเลย ระยะทางส่งฟรีไม่เกิน 200 กิโลเมตรจากตัวเมืองโคราชครับ ราคาตัวรถ 45,000 บาทเท่านั้น เอาไปขับใช้งานคุ้มๆ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะฟูๆครับ ไม่ขาดไม่แฟบ พร้อมไปใช้ต่อได้เลย นั่งสบาย สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ